ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันนะครับผมเราเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะผมซึ่งคราวนี้ที่ผมมาตามหากันนั่นคือ Purple Man นะผมหรือว่าหัวสีม่วงอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับแจกทั้งหมด 1,000 ชิ้นนะผมแล้วตอนนี้เนี่ยของออกไปประมาณ 50-60 ชิ้นเท่านั้นเองนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map Click for UGC นั่นเองนะเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาแล้วผมหลังจากที่เมื่อเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันโคตรง่ายนะเพื่อนซึ่ง quest เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะผมให้เพื่อนสังเกตทางด้านบนนะผมที่เขาจะเขียนความว่าคลิก 15K time นะผมก็คือของ UGC ชิ้นนี้ครับผมเพื่อนๆนะผมต้องทำการคลิกให้ได้ทั้งหมด 15,000 ครั้งนั่นเองนะเพื่อนแต่ที่ผมไปลองกดมานะผมอันนี้เนี่ย auto click นะผมถ้าใช้ auto click ยังไงก็ขึ้นวิละ1นั่นเองนะเพื่อนก็เท่ากับว่าของชิ้นนะครับเพื่อนๆต้อง on ทั้งหมดเนี่ยเป็นเวลา4ชั่วโมงนั้นเพื่อน4ชั่วโมงนิดๆแล้วกันนะผมไม่เกิน4ชั่วโมงครึ่งแน่นอนนะผมอ่ะที่ผมไปหารมานะเพราะเนี่ยให้เพื่อนสังเกตทางด้านขวามือดูนะผมเห็นไหมตอนช่องหลอดอันนี้นั้นเพื่อนของเราเนี่ยตอนนี้มันขึ้น4ใช่ไหมอ่ะสมมติว่าผมใช้ auto click นั้นเพื่อนไอ้เลขที่มันนับเนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นไปนะผมมันไม่ได้แบบขึ้นไปทีเดียวนั่นเองนะเพื่อนเห็นไหมกดเนี่ยมันก็จะขึ้นวิละ1วิละ1นะผมอันนี้แนะนำใครที่มี auto click แล้วไม่ได้ทำอะไรเนี่ยเพื่อนก็สามารถปล่อยไว้ได้เลยนะผมเพราะตัวหลักของผมเนี่ยที่ผมไปรับมาเนี่ยพอเพื่อนๆคนไหนที่กดครบแล้วเนี่ยเดี๋ยวของมันจะเด้งลงมาเองนั่นเองนะผมอ่ะอันนี้ก็ให้เพื่อนทำการกดคลิกไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมตัดมาอีกทีเนี่ยตอนที่ผมนะครับผมใกล้รับของชิ้นนี้เลยแล้วกันนะครับผม เอาแล้วผมหลังจากตอนนี้ผมได้ทำการ on มาแล้วเนี่ยทั้งหมด 14,000นะผมก็เหลือประมาณ4ชั่วโมงครับ4ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับการทำของชิ้นนะใครที่เข้าไปแล้วออกเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เวลาของเพื่อนๆไม่หายนะผมใครที่แบบ on ไม่ครบเนี่ยเพื่อนๆสามารถออกไปทำอย่างอื่นแล้วค่อยกลับมาทำได้เหมือนเดิมนั่นเองนะผมเอาละครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าตอนที่เราครบ 15,000 แล้วเนี่ยของมันจะเด้งลงมาหรือเปล่านะผมแล้วเดี๋ยวนี้ผมจะขอทำการเร่งภาพไปไว้ผมแล้วเดี๋ยวตัดมาทีเนี่ยตอนที่เราใกล้ได้กันเลยแล้วครับผม5 4 3 2 1โอเคครับผมเรียบร้อยนะก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะเสร็จแล้วผมเห็นไหมของเขาจะเด้งลงมาเองนะเพื่อนอันนี้เพื่อนสามารถกดรับได้เลยนั่นเองนะผมอ่ะรับไปครับผมโอเคแล้วหลังจากนั้นครับเหมือนเดิมเพื่อนเดี๋ยวผมจะออกไปใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าเราเนี่ยได้เลขเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมเขาจะอยู่ใน accessory ส่วนหัวนั่นเองนะเพื่อนอ่ะกดดูได้เลยนะผม เป็นไงหัวม่วงนะผมอ่ะโคตรเฟี้ยว เหมือนหัว creeper เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูเลขสักนิดนึงนะผมเลขที่ออก ปั๊บ4ชั่วโมงเห็นไหมเพื่อนเนี่ย4ชั่วโมงเนี่ยออกรถไปน้อยมากๆนะผมซึ่งของตอนนี้นะมันมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่พอดีตอนนี้ผมหมัดเนี่ยตอนนี้6โมงแล้วเพื่อนแล้วของเนี่ยออกไปเช้ามากนะผมใครที่ว่าไงก็อย่าลืมมา on map นี้ไว้ได้เลยนะผมเอาละครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า